แล้วก็ส่งผลมาในปัจจุบันก็เรียกว่าวิบาก เมื่อเจอวิบากดีก็ตามไม่ดีก็ตามเกิดกิเลสไหม เมื่อเกิดกิเลสก็สร้างกรรมไหม กรรมทางไหนก่อน เกิดความพอใจมโนกรรมเกิดไหมล่ะ เกิดความไม่พอใจมโนกรรมเกิดไหม ไม่พอใจหนักเข้า วจีกรรม พอใจหนักเข้าวจีกรรม แล้วก็ กายกรรม มีได้เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เท่าทันตอนนั้น กุศลเกิดแต่เป็นกุศลชนิดตัดเขาจะเรียกว่ากุศลชนิดนี้ว่า วิวัตคามินีกุศลก็คือกุศลเพื่อตัด แต่ถ้ากุศลต่อ วัตคามินีกุศล อกุศลต่อมีไหม อกุศลต่อ มีเขาเรียกว่าวัตคามินีอกุศลอกุศลตัดมีไหม มีไหมอรุณี ไม่มี เพราะฉะนั้นกุศลเนี่ยมีทั้งต่อและตัด ถ้าต่อต่อไปไหนล่ะ ต่อไปในวัฏฏะให้เราเกิดอีกไหม เกิดแต่เกิดในไหน เกิดในสุคติอกุศลล่ะอกุศลวัฏฏะ เกิดในทุคติ เพราะฉะนั้นคติแปลว่าอะไร ที่ไปไปไหน ไปสู่ภพภูมิ ตามที่ กรรมของตัวเองที่ทำไว้ของใครของมันนะ แต่ถ้า กุศลตัดพาไปไหน พาออกจากวัฏฏะ เพราะฉะนั้นแต่ละนอแต่ละนอเนี่ยเราสร้างกุศลเพื่อตัดตัดอะไร ตัดวัฏฏะเนี่ยพอพอกระทบอารมณ์เกิดขึ้นปุ๊บรู้เท่าทันตอนนั้น สติเกิดไหมล่ะ สมาธิเกิดไหม ปัญญาเกิดไหม เพราะฉะนั้นเรากำหนดเพื่ออะไรเพื่อรู้เท่าทันตามที่เป็นจริงไม่ใช่ไปแก้ไขสิ่งนั้นเวลาปวดเกิดขึ้นทำไง ปวดเนาะปวดเนาะแต่มันก็ยังไม่หายอาจารย์ บางทีเวลาเจอโยกตัวโยกตัวหมุนตัวสั่น ก็ไปกำหนดเหมือนกัน ตอนแรกก็โยกเนาะโยกเนาะตอนหลังก็รู้หนอรู้หนอพอไม่หายหนักเข้ากำหนดที่ต้นจิตว่าอยากโยกหนออยากโยกหนอแต่มันก็ยังไม่หายอาจารย์ อย่างนี้หมายความว่าไงเอา เพราะฉะนั้นการกำหนดทุกอย่างไม่ว่าจะไปกำหนดโยกหนอก็ตามรู้หนอก็ตามหรือว่าอยากโยกหนอก็ตามเพื่ออะไร เพื่อรู้นะเพื่อรู้ลักษณะขณะที่โยกหนอให้เห็นอะไร เห็นลักษณะอาการโยกตามที่เป็นรู้หนอเหรอ ก็ให้เห็นลักษณะจริงๆแต่อยากโยกหนอเนี่ยให้เห็นอะไร ให้เห็นลักษณะของจิตที่เป็นเหตุให้เกิดอาการโยก เพราะฉะนั้นถ้าเห็นเหตุตอนนั้นตามที่เป็นจริงสภาพเหตุตอนนั้นดับผลดับไหม ก็จะเห็นสภาพดับแต่ไม่ใช่เป้าหมายให้สภาพโยกตอนนั้นดับ เพราะอาการโยกก็อาจจะเกิดด้วยอำนาจของปีติได้ ปีติเป็นกุศลอกุศล เพราะฉะนั้นปีติเป็นกุศลก็จริงถ้าเราไม่เข้าใจเป็นไงกำหนดเพื่อจะไปแก้ไข การที่คิดจะแก้ไขเป็นกุศลอกุศล ตัวปีติเป็นกุศลก็จริง แต่เราไปกำหนดคิดจะแก้ไขเขา แสดงว่ากุศลเป็นปัจจัยให้อะไรเกิด อกุศลเกิดไงที่บอกว่ากุสโลธัมโมอกุศลสัทธัมมัสสะอารามณปัจจเยนะปัจจโย กุศลก็เป็นปัจจัยให้อกุศลเกิดได้ ทีนี้พอเรากำหนดพอโยกหนอถ้าเราเข้าใจนะ โยกหนอแล้วก็เห็นอาการโยกหรือว่ารู้หนอรู้หนอก็เห็นอาการโยกจริงๆหรือทิ้งอาการโยกไปเลยแล้วกำหนดที่ต้นจิตว่าอยากโยกหนออยากโยกหนอหมายถึงว่าไปรู้สภาพนามธรรมซึ่งเป็นแรงกระตุ้นให้เกิด รูปธรรมก็คืออาการโยก เห็นชัดอย่างนั้น เห็นตามเป็นจริงอย่างนั้นชื่อว่า กุศลเป็นปัจจัยให้อะไรเกิด กุศลเกิดเห็นหรือยัง เพราะฉะนั้นเราเจริญวิปัสสนาถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยไปคนละทิศละทางเลยแต่ถ้าเข้าใจง่ายขึ้นไหม จากที่ยากมันจะง่ายขึ้น พอเข้าใจแล้วเราต้องวางใจในการกำหนดให้เป็นวางใจเป็นกลางทุกสภาพอารมณ์แล้วก็ใส่ใจแตกต่างกันใส่ใจยังไง อารมณ์ที่ปรากฏชัดเราใส่ใจธรรมดา เช่นอะไร ที่มันปรากฏชัด เช่นเวลาปวดชัดไหม เราใส่ใจธรรมดาปวดหนอปวดหนอธรรมดา พองหนอยุบหนอนั่งหนอถูกหนอเราก็ยังธรรมดาอยู่เพราะเป็นอารมณ์กลางๆอารมณ์ที่ไม่เคยชัดเช่น เกิดความคิดแทรกเข้ามาอารมณ์ชัดไหม ไม่ค่อยชัดเพราะเราต้องใส่ใจมากหน่อย กำหนดว่าไง คิดหนอไม่ใช่ท่องเงานะต้องบอกรู้ลักษณะคิดจริงๆว่ามีลักษณะไงคิดหนอ คิดหนอ ทีนี้เวลาง่วงล่ะทีนี้ ง่วงชัดหรือไม่ชัด ไม่ชัดมาก ต้องใส่ใจยังไง ใส่ใจมากเป็นพิเศษ อุปมาเหมือนกับอะไร เหมือนเราอ่านหนังสือ ตัวหนังสือตัวใหญ่มีไหม ตัวกลาง ตัวเล็ก ตัวจิ๋ว อ่านหนังสือเป้าหมายคืออะไร เพื่อให้รู้ความหมาย การมาเจริญวิปัสสนาเป้าหมายคืออะไร ให้รู้ถึงลักษณะ เพราะฉะนั้น เวลาที่อ่านก็คือ เพื่อให้รู้ความหมายแต่เวลาที่กำหนดก็คือให้รู้ถึง ลักษณะของรูปนั้นนามนั้นเพราะฉะนั้นการกำหนดก็ต้องให้เกื้อต่อ การรู้ถึงลักษณะ ให้เห็นลักษณะตามที่เป็นจริง องค์ประกอบในการกำหนดจึงจะบริบูรณ์เมื่อบริบูรณ์ทำเหตุบริบูรณ์ผลเป็นไง ก็บริบูรณ์ไปด้วยที่อาจารย์อุปมาว่าไง เหมือนกับเราถูถูพื้น ใครใครที่ไม่เคยถูพื้นยกมือขึ้น เกิดมายังไม่เคยถูพื้นเรายกมือขึ้น ใครที่เคยถู ทุกคนเคยถูนะ ขณะที่ถูพื้นเนี่ยถูไปเช็คหนึ่งถามว่าสะอาดหรือยัง ใครว่ายังยกมือขึ้น ใครว่าสะอาดแล้วยกมือขึ้น ใครไม่รู้ยกมือขึ้น แสดงว่าไม่เคยถูเหรอ ถูไปเช็คหนึ่งสะอาดหรือยัง ยังไม่แน่ใจ เวลาที่อาจารย์ถามต้อง ฟังคำถามให้ดีเราจะตอบได้ ถูไปครั้งหนึ่งเช็คหนึ่งเนี่ยสะอาดแล้ว สะอาดเท่าไหน เท่าที่ถูไง เพราะฉะนั้นเราอยากจะให้ทั้งห้องมันสะอาดเป็นไปได้ไหม ถูไปเช็คหนึ่งแต่จะให้ทั้งห้องสะอาดเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็สะอาดเท่าที่ถูนั่นแหละ เพราะการถูเป็นเหตุไหม ความสะอาดเป็นผลไหมล่ะ อยู่ในตัวของมันไหมล่ะ เพราะเวลาที่เรากำหนดเราไม่ต้องคำนึงถึงผล เน้นไปที่เหตุเพราะการกำหนดครั้งหนึ่งหนึ่ง ถามว่า กุศลเกิดหรือยัง เกิดหรือยังใครว่าเกิดแล้วยกมือขึ้น ใครว่ายังไม่เกิดยกมือขึ้น ใครไม่รู้ยกมือขึ้น ใครไม่รู้ ยกมือขึ้นยกไว้ก่อน ไม่มีนะ เพราะการกำหนดแต่ละหนอแต่ละหนอทั้งสติสมาธิวิริยะศรัทธาปัญญาก็เกิดแล้วเกิดเท่าไหน เท่าที่เราไปกำหนดเหตุปัจจัยบริบูรณ์ขนาดไหนก็แค่นั้นเหมือนกับเราถู ปัจจัยที่ทำให้สะอาดขนาดไหนก็เท่านั้น เพราะเราอยากให้ห้องทั้งห้องสะอาดทำไง ต้องขยันถูอยากจะให้กุศลมันเกิดให้มากทำไง ต้องขยันกำหนด นี่ฝากไว้นะ สำหรับวันนี้คงฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขออำนาจบุญกุศลที่พวกเราทั้งหลายได้สั่งสมอบรมมาในอดีตชาติก็ดีในปัจจุบันในชาตินี้ก็ดีจงรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้พวกเราทั้งหลายได้เกิดวิริยะอุตสาหะในการประพฤติปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปจนกว่าจะยังอริยมรรคอริยผลให้เกิดโดยพลันด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญก็เจริญพร
สาธุ สาธุ สาธุ